สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสา พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมา จิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์กัน ปักแรกของเดือนสิงหาคมก็คือวันที่1ถึง15 สิงหาคม ว่ามีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ อย่างไรก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ ครับสำหรับชาวราศีมีน ในปักนี้ เกณฑ์อะไรที่เด่นบ้าง สำหรับเรื่องการงาน การติดต่อประสานงาน การ ติดต่อสื่อสาร การประชุม การทำงานเหล่านี้ถือว่าเด่นมากสำหรับชาวราศีมีนในปักนี้นะครับผม เพราะว่าจะส่งผลลัพธ์ให้ชาวราศีมีนประสบความสำเร็จได้ดีมาก ส่วน เกณฑ์ข้อที่2ก็คือบริวาร หรือคนที่อายุต่ำกว่าเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะนำ ลาภผลนำงานใหม่ๆ นำโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ชาวราศีมีนได้ ส่วนเกณฑ์ข้อที่3ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือ ลูกค้ามีเกณฑ์ที่จะหายไปได้บ้างครับลูกค้าก็มีเกณฑ์ที่จะห่างหายไปผิดใจกันเลิกคบค้ากันไปได้อย่างไรก็ตามผมก็ฝากเอาไว้ว่าการค้าก็มี ขึ้นลูกเก่ามาลูกใหม่ก็ไปลูกใหม่มาลูกเก่าก็มามันคงเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นเก่าไปใหม่มามันคงจะเป็นเรื่องที่มันเป็นธรรมดานะครับผม อย่างไรก็ตามขอให้ ทำใจให้สบายๆไว้แล้วกันครับ อย่างไรก็ตามก็คิดในแง่บวกไว้ได้ว่า ลูกค้าคนใหม่ๆที่จะเข้ามาก็อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้นะครับ ครับสำหรับชาวราศีมีนในเรื่องของการเงินปักแรกนี้บ้าง การเงินนั้น แม้ว่าจะยังหมุนอยู่ หมุนซ้ายจ่ายขวารับซ้ายจ่ายขวาก็ตาม แต่ยังมีศักยภาพในการที่จะควบคุมมันได้อยู่ยังหมุนดีอยู่อย่างไรก็ตามขอให้โชคดีนะครับสำหรับชาวราศีมีนส่วนเกณฑ์ข้อที่2ที่จะเกิดขึ้นก็คือที่ได้เกริ่นไปแล้วว่าในปักนี้ การติดต่อสื่อสาร การประชุม การใช้คำพูดทุกอย่าง เป็นผลสำเร็จที่ดีกับชาวราศีมีนฉะนั้นดาวเกตที่ย้ายเข้ามานั้นส่งผลให้การติดต่อสื่อสารทางไกล ลูกค้าที่อยู่ไกลๆกันหรือประชุมกันอยู่ไกลๆกัน ส่งผลให้เกิดลาภผลที่ดีกับชาวราศีมีนนะครับ สำหรับเรื่องความรักของชาวราศีมีน คนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ความเข้าใจผิดกันได้ จะทำให้เกิดปัญหานะครับ วิธีแก้ก็คือไม่ต้องพูดกัน น่าจะดีที่สุด อันดับที่2คือคนโสดอยู่รอใครเข้ามา ก็มีเกณฑ์นะครับสำหรับความรักต่างวัย เนื่องจาก ในภพปุตตะนั้น สดสวยมากครับ เป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีมีนคนโสดนะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภของชาวราศีมีน บุตรบริวาร ภพนี้ตอนนี้เด่นมาก มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากบุตรและบริวารที่จะนำเข้ามาให้ได้นะครับ เรื่องสุขภาพของชาวราศีมีน ดาวพุธได้โคจรเข้าในภพอริ ฉะนั้นการทำนายก็ ให้ระวังของเรื่อง ช่วงคอ เจ็บคอเป็นหวัด หรือแม้กระทั่งโควิดนะครับ 4 3 2 ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ ปักแรกของเดือนสิงหาคม 2565 นะครับ การพยากรณ์นี้ก็ มีทั้งดีและไม่ดีอย่างไรก็ตามผมขอให้ทุกๆคนโชคดีนะครับผมก่อนจากกันนี้ผมฝากแง่คิดเอาไว้นะครับ คนเราจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำนะครับ จะสูงจะต่ำอยู่ที่เราทำตัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม